ตอนนี้ไม่ใครก็ใครแล้ว มีหลวงพ่ออะไร
ข้อด
<laughs> ต้องรีบเอาออกมา
ีของการ ใช้ผู้เล่นชุดรองลงก็ได้เห็นศักยภาพครับ แต่ ในส่วนที่จะขาดหายไปก็ จังหวะของเกมความเข้าใจเกมความต่อเนื่องครับที่จะ ขาดหายไป
เหมือนทางแพร่จะเป็น เสี่ยงแล้วก็เลือกที่จะยิงก่อนครับ
เป็นคุณานนท์ จรประดิษฐ์ครับ จะดวลกับพัชรพงษ์ปทุมมาครับใน ลูกแรกครับซึ่งแพร่จะเป็นฝ่ายยิงก่อนครับ
กัปตันแพร่นะฮะวางบอลที่ จุดโทษครับจะยิงด้วยซ้ายครับโดยมีพัชรพงษ์ครับ ลูกแรกฮะ
หลอกหน้าเท้ายิงครับไปทางซ้ายของตัวเองครับส่วนพัชรพงษ์นี่พุ่งผิดทางครับ
นิ่งมากครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับวินาที ลุ้นระทึกแล้วครับ
คนแรกของโคราชก็ สมเกียรติคุณมีครับ ทางขออภัยครับเป็นเอกสิทธิ์ฉาวบุตรครับ
เอกสิทธิ์มาก่อนเลยครับเอาเก๋ามาขู่ก่อนเลยฮะ แต่ว่าก็ต้องดู <laughs> ตอนนี้เนี่ยมัน อยู่ที่ความนิ่งและจิตใจเหมือนกันครับจุดโทษ ซึ่งเอกสิทธิ์เนี่ยประสบการณ์ต้องบอกว่าพกมาเต็มกระเป๋าแล้วฮะ เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของโคราชเลยครับซีซั่นนี้ ดูฮะ ลูกแรกของโคราช
ไหลหลอกหน้าเท้ายิงได้ดีครับเอกสิทธิ์ฉาวบุตรครับยิงไปทางขวาของตัวเองครับ ไปทางวรินทร์ล้มตัวไปก่อนครับ
ครับ1-1ครับ ยังเท่ากันอยู่ครับลูกแรกผ่านไปครับสำหรับการดวลจุดโทษครับ แฟนบอลก็ลุ้นกันครับทั้งที่สนามแล้วก็การชมไลฟ์สดทางบ้านครับ พัชรพงศ์ครับก็ออกมายืน เรียกว่าจิตวิทยาแล้วก็ความนิ่งสำคัญเลยครับการดวลจุดโทษเนี่ย นักเตะระดับโลกหรือว่าชื่อเสียงระดับไหนก็มีพลาดกันมานัดต่อนัดแล้วครับต้องดูครับวันนี้ โคราชกับแพร่หวยจะออกที่ใครครับใครจะไป รอบถัดไปครับในศึก FA ครับฮะ แพร่ครับคนที่2
โอ้โหยิงอัดไปกลางประตูเลยครับ
<laughs> แล้วนี่ท่าใครฮะ <laughs> ท่าดีใจแบบนี้ใครนะนักบอลญี่ปุ่นเนี่ย
เป็น นักบอลญี่ปุ่นคุโบะ
คุโบะโอ้โหไม่ธรรมดานะ คิดมาจากแพร่เลยครับสุดยอดครับ เอาครับแพร่ออกนำไปก่อน2-1ครับคนที่2ของโคราช ดูครับว่าจะเป็นใคร โยนความกดดันให้โคราชเลยครับแล้วก็สมเกียรติคุณมีครับ หยิบบอลไปตั้งจุดแล้วฮะ ในเกมอาจจะ ไม่ได้ top form เท่าไหร่ครับดูจุดโทษจังหวะนี้ของสมเกียรติครับ
โอ้แล้วยิงดีเลยครับลูกนี้ยิงสูง ถึง ได้โยนเหรียญเลย
นี่ <laughs> เตรียมมาฮะ เอาครับ
ในเกมไม่ได้โยนก็มาโยนช่วงจุดโทษเอาก็ได้
มาแล้วเสมอ2-2ครับโอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ยิงแบบไม่ต้องรับเลยครับวรินทร์ มุมด้วยสูงด้วยครับแบบนี้ 2-2 ครับดูคนที่3ของแพร่ครับผู้เล่นหมายเลข5ครับถือบอลมาตั้ง
เป็นธนทรโคมาลัมครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ยิงคนที่3ของแพร่ ดวลกับพัชรพงศ์ปทุมมาและยิงดีครับลูกนี้ยิงไปทางซ้ายของตัวเอง
นี่ ขอบ้างครับ <laughs>
<laughs>
โอ้ นอกจากจะยิงดีแล้วถ้าดีใจยังยอดเยี่ยมอีกครับแม่ เอาครับแพร่โยนความกดดันให้โคราชอีกครั้งหนึ่งครับ3เข้า3คนที่เดินมาของโคราชเป็นวัชรินทร์เนืองพระแก้วครับ กดดันไม่น้อยเลยครับไม่ถึงแม้ว่า เป็นเกมในรอบแรกก็ตามนะวัชรินทร์
ยิงเข้าเพื่อกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ วัชรินทร์ ดวลกับวรินทร์ วัชรินทร์ยิงดีครับ อาจเข้าไปมุมฝั่งซ้ายมือของตัวเองครับ
นิ่งๆครับวัชรินทร์ถือว่ายิงได้หลอกหน้าเท้าผู้รักษาประตูไปอีกทางหนึ่งครับ ยิงเข้าไปเฉียบคมจริงครับ ในเกมเองก็ถือว่าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรช่วย support เพื่อนๆน้องๆได้ดีครับวัชรินทร์ ผู้เล่นคนที่4ครับแพร่ FC คนที่ถือบอลมาตั้งเป็นหมายเลข3ครับ
เกิดเกียรติกองกระมุดครับ ตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีม ดวลกับพัชรพงษ์ปทุมมา
ตั้งตัวเรียบร้อยเลยฮะดูฮะจังหวะนี้ ลูกที่4ของแพร่
อ้าวแล้วยิงไปโดนพัชรพงษ์ปทุมมาเซฟได้ครับ ดักถูกทางครับทางพัชรพงษ์
โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับก็เจ้าตัวเองก็ยิงไม่มุมเท่าไหร่ครับแล้วพัชรพงศ์ก็ไปถูกทางครับทำให้ เซฟลูกเมื่อสักครู่ไว้ครับแล้วโคราชตอนนี้ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบครับ ผู้เล่นคนที่4ของโคราชครับถ้ายิงเข้าจะออกนำไปก่อนฮะ แล้วเป็นทาง
อภิสิทธิ์ขนขวาย
อภิสิทธิ์ขนขวายครับเพิ่งลงมาเมื่อช่วงท้ายๆเกมครับแล้วเป็นอีกหนึ่งจอมเก่าของโคราชเลยฮะ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับวัย 32-33 ปีแล้วครับอภิสิทธิ์
ดวลกับวลินทร์เข้าเพื่อได้เปรียบโอ้โหแล้วยิงดีเลยครับ ลากเท้าจน วลินทร์นี่ทิ้งตัวไปก่อนครับก่อนที่จะแปเข้าขวามือของตัวเอง
เอาละครับ4คนแรกของโคราชยังไม่พลาดส่วนแพร่พลาดไป1ครับ เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายครับ ถ้าพลาดอีกเนี่ยจบเลยฮะ ต้องดูครับว่าจะนิ่งแล้วก็จะเยือกเย็นขนาดไหนครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยคนที่สังหารจุดโทษเป็นคนที่5เนี่ยจะเป็นมือหนึ่งของทีมครับจะต้องดูครับว่า หมายเลข10ครับผู้เล่นของแพร่
อธิการแสนลำครับจะชี้ชะตาให้กับแพร่ FC ครับ จะยังลุ้นต่อคนต่อไปของโคราชหรือจะจบตรงนี้เลยครับพัชรพงศ์ปทุมมาจะให้คำตอบ
เข้าเพื่อไปต่อครับแพร่
อธิการ วิ่งเข้ามาจริงแล้วพัชรพงศ์เซฟนิ่มเลยครับ
โอ้โห จบเลยครับแบบนี้เป็นทางโคราชครับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ครับที่ ในเวลาปกติเนี่ยเสมอกับแพร่0-0แต่เอาชนะด้วยการดวลจุดโทษครับ4 ประตู